ดู
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Infinite Laugh Channel นะครับ
สู้กันระหว่าง
วันนี้ก็เป็นการปะทะกันนะครับ
Extreme กับ ทีม
ระหว่าง
ระหว่าง
ครับ
ลา Channel กับ Xtreme Yesterday นะครับ
ครับผม
วันนี้เรามาอยู่ในเกม Garry's Mod ในโหมด Prop Hunt นะครับ
ครับผม
ครับในด่าน พี เอช Office นะครับ
เอ้ย
ใครสร้างด่านขอขอบพระคุณด้วยนะครับ
ที่ทำให้เราไม่ต้องซื้อเคาน์เตอร์นะครับ
ครับ
อ่า อ่าแล้วต้องขอบคุณอย่างงามนะทั้งทีม Xtreme ก็มีผม เอ จี ห้า สี่ เจ็ด กับคุณคุณบอยนั่นเองนะครับ
ครับ
ฝั่งโน้นเขามีคุณ
เปิดประตูรับนะ
ฮาจิเมะชิชินะครับกับคุณชิชิชินั่นเองนะ
เปิดประตู รับนะ
ครับผม
มาสี่
ครับ
เปิดประตูรับ
สองสองครับเจอกัน
น
เดี๋ยว
นะครับเริ่ม
ะ
เช็คก่อนนะ
เริ่ม อันนี้เริ่มเริ่มล่าหรือยังครับ
เริ่มแล้วครับ
เริ่มล่าแล้วครับ
เริ่ม
ตอนนี้เป็นเกมนี้เป็นแนวเกมซ่อนแอบนะครับ
เหมือน
ต้นแอบครับ
ซ่อนแอบแต่สกิปนะครับ
ไม่ครับโยนก่อนเลยครับ
คือกฎของเราเนี่ย พอครบสองพอถึงสองนาทีครึ่งเนี่ย
พอครบ
ป๊อปต้องหัก
สองสอง
ป๊อปต้องใบ้ครับต้องใบ้
ป๊อปต้องใบให้ hunter รู้
ไป ให้
ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ครับ
อืม
แล้วก็ประมาณสิบ สองสองสองนาทีสิบวินะครับ ต้องใบให้
ต้องใบ้อีก
ลึกอีก
ใบ้อีก
อืมทุบทุบไปครับทุบไปทุบไป
แล้วก็ สิบวิ
เลือด
ตอนสิบวิสุดท้ายนะครับ
เลือดเวลาป๊อป
ต้องวิ่งออกมา
ของตัวที่ไม่ใช่ hunter ป๊อปจะเสียเลือดเองนะครับ
ครับ
เอ้ยไม่ใช่ hunter ที่ทุบไม่ใช่ป๊อปเออพูดผิด
hunter ดิ
เอ่อที่ถ้า hunter ตีอะไรอันไหนที่ไม่ใช่
เลือดของป๊อปก็จะตามของที่สิ่งนะครับ แบบตอนเนี้ยครับ เลือดผมก็
ถ้าของใหญ่มากเลือดเยอะถ้าของเลือดของน้อยเลือดก็จะน้อยนะ
ของใหญ่มากเลยเยอะ เล็กๆก็เล็กๆก็น้อยฮะประมาณ
ครับแต่ว่ามันจะซ่อนได้ง่าย
เล็กๆก็เลื่อนมันก็จะเล็ก
ก็มีข้อดีข้อเสียไปนะครับ
ครับอ่า
อืมก็ห่างหายกันไปนานแล้วก็
นานพอสมควร
มากันอีกครั้ง
มาอีกครั้ง
กลับกลับมาอีกครั้ง
มา
กลับมา
โคออฟกันเหมือนเดิมในโลโก้
มา co-op กันเลย
อ่าวันนี้เรา
เฮ้ยเคยออกกันด้วยเหรอ
เฮ้ยสวัสดี
ในโลโก้คือ Co-op Cast Gaming นะครับ
เฮ้ยนาย เฮ้ยนาย เฮ้ยนาย
อ่า
ทำไมแตงโมมันกระจัดกระจายขนาดนี้วะ
นี่นาย ในห้องนี้เราสำรวจแล้วเราสำรวจแล้วนายมันไม่มีอะไร
ทำไมเก้าอี้มัน
โอ้เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้เอ้ยอาจจะ
จะให้ใบเลยว่า
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ใบใบตอนไหนที่
อย่าง
ครับ
สองนาทีครึ่งสองนาทีครึ่งไอเมะใจเย็นไอเมะ
ครึ่งนาทีครับครึ่งนาทีครึ่งนาที ไม่ใจเย็นครับ
เดี๋ยวตอกย้ำเรื่องบริษัทล้มละลายเลย
มาเคลียร์
อย่าอย่าอย่ายังไม่ลงคลิปอย่าเพิ่ง spoil
<laughs>
ออยสออยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ลงลงหลังจากเกมเดฟเกมเดฟลง
เออ อันนี้ลงหลังเกมเดฟ
spoil เนื้อเรื่องนะ
เอ๊ะอาจอาจจะเออ
แล้วเมื่อกี้กูเห็นอะไรเลื่อน
เออเออเออ
ทำไมผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆวะ
คิดเองหรือเปล่าคิดเองหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่า
เออเออ
<laughs>
สองนาทีครึ่งแล้วครับ
โอ้ เอาละครับ ผมใบ้ ผมขอใบ้ก่อนนะเมนะ
ครับ
ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ในห้องครับ ไม่ได้อยู่ข้างนอก
ห้องไหนแล้วครับ
อยู่สักห้องครับ
ตอนนี้ผมผมอยู่ในห้องที่พวกคุณโดมกับคุณแชมป์เพิ่งออกไปนะครับ
เฮ้ย
<laughs> แล้วคุณใบ้เขาเยอะจังวะ
<coughs> ของในห้องนี้ของมันเยอะ
ของเยอะ
เอาสิวิละไอไอชีชีไปดิ
อ่าใบอีกนะครับ อยู่ในห้องที่ พวกคุณยังไม่เข้ามาครับ
ของผมไม่บ้างตอนนี้ผมอยู่กับกู๊ดบอย
โอ้โหไปได้ดี
โอ้โห โอ้โห
ไปได้ดีมาก ไปได้ดีเหลือเกิน เรามาไกลเท่านี้มันดีเหลือเกิน
หาไปแล้วหาไปของมันเยอะ ของมันเยอะ
เอาเพลงนี้ครับ
เฮ้ย เล่าดิมัน แปลกแปลก
เอ๊ะผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมกระตุกผมเหมือนผม
แปลก
สัมผัสถึงวิญญาณของใครบางคนได้ครับ
แปลก แปลก
กระตุกมากครับตอนนี้
ยกไม่ได้ด้วย
เกี่ยวด้วยเหรอครับ
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอ้โหปิงหกร้อยครับ
วิ่งแล้ว
ใครวิ่งใครวิ่ง
ติดว่า
ใครวิ่งวะ
โอ้ยกูกระตุกใครวิ่ง
วิ่ง ดิ หนีไป
ถ้าใครอยากรู้ว่าเขาวิ่งกันยังไงก็ไปดูตรงแคมป์ของคุณกู๊ดบอย
หกนะ
อ้าวกู๊ดบอยตาย
เฮ้ยตายเลยนะ
เย่เย่กูรอด
เย้ เป๊ะดีมากดีมาก
ไอ้ผมกระตุก ผม
อ้าว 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 ดูสิ เอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย
ห้องครัวห้องครัว
ผมก็ตก
เอาเว้ยเอา
มันอยู่ในห้องครัวอยู่ในห้องครัว
ผมก็กระตุกอ้าว
เดินวาร์ป
ชิบหาย
เอ้าคนกระตุกวะ
กลัวใช่ไหม
กระตุกเหมือนกัน กระตุกเหมือนกัน
อยู่ในห้องครัวตัวอี้พี่
กระตุกเหมือนกัน
เฮ้ยลืมแล้ว
เอาละครับอีกนาทีหนึ่งครับ จะหาผมเจอไหมครับ
ปิดประตูด้วย
อืม
ผมใบ้ให้เผื่อคุณแชมป์ก็
ปิดประตูด้วย
เย้
เจอผมเป็นของที่มีเลือดเยอะมาก
มัน มันมันมันเคย
อะไร
ปิดประตูปิดประตูก่อน
ของไม่เจอ
อ้าว
อ้าว
อ้าว ทำไม hunter win อ่ะ ผมยังไม่ตายเลย
เออ <laughs> เกมบั๊กต้อง
นั่นแหละ
บั๊กเหรอ
เป็นพวกวีดิ
อ้าว ผมชนะ
เออชนะแต่
เออมันได้แต้มเฮ้ย
ชนะ
ออกไปสิวะ
มันติด มันติด
พวกเราได้แต้มนะครับ
มึง
พวกเราได้แต้มครับ Infinite Last เก่งกว่านะครับ
อ่ะเป็นศูนย์ครับศูนย์หนึ่งศูนย์ตอนนี้ครับ
อ่าตอนนี้
อ่าครับ ดูแต้มไงวะ อ๋อ กดแท็บ
กดแท็บกดแท็บ
อ๋อ หนึ่ง
<laughs> โยกยังไม่สิง
เอาหนึ่งเท่าดิ หนึ่งเท่า หนึ่งเท่าอ่ะ มันขึ้นว่าหนึ่งเท่า
อืมหนึ่งเท่านะครับ
อ่าเตรียมตัวครับ
ปิงคุณชนะเขาเยอะมากเลย
เต็ม
โคตรเยอะ
ใช่ใช่
เตรียมแล้ว
หกเก้า
ผมเขาเรียกว่าปิงปิง
หกเก้า
ครับทำปิง
มาครับผมเกิดตรงไหนเนี่ย เฮ้ยผมขยับไม่ได้
เกิด ไปเกิดตรงไหนเนี่ย
ปิงเยอะเว้ยห้าสิบแล้วเว้ยครับ เชีย
ผมขยับไม่ได้ครับ
อ้าว
เออ อ้าวคุณบักนะครับ
อยู่ไหนครับ
หยิบของไม่ได้ด้วย
อ้าว ไอ้สัตว์ ชิบหายละ เอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว
กูปิดประตูกูปิดประตู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเพื่อน
ขยับไม่ได้
รู้สึกรีบรู้สึกรีบ
เจ๊ไม่ได้
เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ย
เสร็จเป็น
น้องธนัทจ๋า
เอื้อบตาย
อ่า
ใครตาย
คุณ
อ้าว สัตว์
สุดยอดผมเรียนครับ
คุณ
เอาเอากระตุกกระตุก
คุณ
กระตุก
คุณ
สุดยอดในความเรียนครับ
กระตุก
เดี๋ยวผมช่วยหาให้
คุณไม่มีทาง คาดถึงแน่นอน เป็นเศษขยะก้อนหนึ่ง
เฮ้ย
เหรอ
ตอนนี้เหลือใครอยู่ครับ
โอ้นี่ใบก่อนเนี่ย
ตอนนี้
ใบก่อนนะเนี่ยใบก่อนนะเนี่ย
ตอนนี้ยังเหลือใครอยู่ครับเนี่ย
เหลือผมกับคุณธนัทครับ เศษขยะเหรอ
โอ้
เป็นเป็นเป็นเศษของชิ้นหนึ่งนะครับ
เศษอะ
นัดคุณอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมช่วยคุณชี้
เป็นเศษขยะเป็นเศษขยะ
ผมผมตายแล้วผมกลายเป็นวิญญาณช่วย วิญญาณอาฆาต
เดี๋ยวกูไปหา hunter
เนวี่มาอยู่ดูในห้องครัวดิ
เออเออเออ เออใช่ห้องครัวน่าจะมี
แนะนำเนี่ย
ชี้
เฮ้ย
ชี้
เอ้ย
เออแล้วครับอุ้ย
ชี้ต้องชี้นะ
เนวี่มาดูในห้องครัวมาดูในห้องครัว
เหลือแค่สิบครับเหลือแค่สิบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
คุณธนัทคุณอยู่ไหน
เสียงนะครับ
คุณมองผมไม่เห็นหรอกคุณเช็ค
ครับกด E แทน
ในห้อง
นะผม
เลยครับ E แทนเลยครับ
ครัวคุณเห็นศพป่ะ
E แทนเลยครับ
อ้าว
อ้าว
เอา
ยิงป่ะ
คุณได้แต้มครับคุณได้
ไม่ได้ยิง
ลั่นจน
เอา
คุณได้แต้ม
ตาย
ไอสัตว์ มันขึ้นว่า Hunter win แต่
หนึ่งเป็นสอง สอง
Prop win
เป็นเป็นหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งเท่าครับหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าครับ
สองหนึ่ง สองหนึ่ง มันขึ้นว่าสองหนึ่ง
เอาใครเขาปิดประตูอัดหน้ากลัว
อืม
อ๋อ ผมกับกูดบอยเล่นไปก่อน
ผมผมมีโน้ตแพดนะครับ
โน้ตแพดเกี่ยวเลยวะ
ผมมีผมมีรอยสักนะฮะ
ผมมีรอยสัก
ถุย
รอยสัก
ผมขอเงินแม่ครับขอเงินแม่ ขอไปซื้อกล้อง ผมซื้อตัวเหี้ยเลยที่บ้านนะ
แล้ว
เด็กดอก มึงยืนหน้าเด็กดอกโอ้
ไม่มีอะไร
อ่ะ ออกมาเลยครับแหม
นี่
ผมว่านะแยกกันหาดีกว่า
เดี๋ยวลงไปกินเหลือไว้หน่อย
สูตรของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
โอ้คุณกู๊ดบอยคุณตอนนั้นจำได้ไหมครับ เงิบไหมครับ วิธีซ่อนผมอะครับ
เดี๋ยวก่อนมึงเข้าไปในห้องนี้เข้าเข้าไปหาเลยในห้องเนี้ย
ครับคุณรู้ฤทธิ์ผมครับ
คุณรู้ฤทธิ์ผมหรือเปล่าครับ คุณกู๊ดบอยครับ
รู้ครับ
ไอเด็กดอกเด็กดอกนี่
แหมตอนนั้นแหมหากันแทบจ้าละวัน อยู่ในห้องสปอน
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮามากเลยตอนผมเข้ามาพอดีอ่ะอืมนั่นแหละ
อาจิเมะไม่รู้เรื่องไง
หา เออ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นตอน
เออ
เดี๋ยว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 เอาตอนนี้ก่อนตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวผมกระโดดให้ดูเลยอ่ะ
กระโดดอยู่
นี่ไง
โอ้ย
โดด
ตายเบย ไม่น่าเล่นแล้ว
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าโดดต่อหน้าอย่าโดดต่อหน้า
โอ้โห
hunter อย่าโดดต่อหน้า
กระโดด
hunter
พวกคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
เพราะคุณจะเจอ ผมผมฆ่าชีแล้วเรียบร้อยอยู่
โอ้โห
ไอชีคุณอยู่ไหนเมื่อกี้ผมจะได้กะถูก
ห้องครัว ตาย
เมื่อกี้อยู่ตรงกองขวด
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมยืนมองดีๆใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวโดดให้ดูเขายืนอยู่ข้างตู้น้ำอ่ะแล้วเขาก็โดดปึ๊บผมเห็นปั๊บระเบิดเลยมึงปังเท่านั้นแหละ
มองไม่เห็นว่ะ
ผมไม่เห็นใคร
ระวังนะครับ
ไม่
ระวังระเบิดอีกลูกหนึ่งนะครับ
มึงไม่เห็นกูเหรอครับ มึงมึงตาบอดสี
โอ้
เอ้ยห้องนี้ขวดกระจัดกระจาย
เฮ้ย เก็บเก็บ
เนี่ยแต่เหี้ย
หรือว่าผมจะเป็นอะไรอะไรสักอย่างในห้องนี้ครับ
เงียบ เงียบเงียบ เอาละครับ
รอคุณอยู่ในห้องนี้เหรอ
เอาละครับ จะถึงเวลาใบ้แล้วครับ อีกยี่สิบวิ
ใกล้ใกล้แล้วครับ
มันมีผมเป็นของที่อยู่ในห้องนี้แต่ผมไม่บอกว่าผมเป็นอะไร แต่
คุณ
เดี๋ยว
ผมไม่ได้อยู่ใน
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องนี้หรอก
เดี๋ยวอีกประมาณ อีก
อ๋อคือเฮ้ยแต่
อีกประมาณสามสิบวิก็ อีกประมาณสิบวิก็บอก
หนังสือพิมพ์นี่มันแตกกระจายนะ
ผมเคยมาห้องนี้มาก่อน
ขำว่ะ
อืมมันหาเอ้ยตรงที่มึงโดดปุ๊บกูยิงปั๊บนั่นแหละเออ
โอ้ยไม่น่าโดดเลยเอาแม่ใบอีกดิแม่ใบอีก
ให้ใบครับ
จริงๆตอนแรก
เออ
อืมบายบายบาย
ตอนแรกอะ
ผม
ตอนแรกที่ยิงระเบิดไปอะคิดว่า
ผมมีเลือดแปดตอนเนี้ย
ฮะ
ฮะ
อะไร
ผมมีเลือดอยู่แปด
โห
โหดูใบ
โอ้โห
ดูมันใบ
ดูมันไป
อันไหนบ้างวะมีเลือดไปอ่ะ
ดูมันไป
มันมีอยู่อันเดียวเขาเคยลองมาแล้วมีอยู่อันเดียวที่มีเลือดแปด
เออใช่ใช่มันเดียว
แสดงว่ามันต้องเล็กหน่อย
อืมพอสมควร
ถังต้นไม้ปะวะ
มันค่อนข้างแบบเป็นแท่งอะครับ
อืม
ห้องไหนครับห้องไหนครับ
กูสติ๊ก กาววะ
คุณเข้าไปแล้วครับแล้วออกมาแล้วครับ
ดิวโด โอ้ยโคตรกระตุกเลยอ่ะเออ โหดูปิงอะ
เอาออกไปแล้วครับ
เข้าไปแล้วแล้วก็ออกมาแล้ว
โหปิงเจ็ดร้อยเลยทุกคน
<laughs> มีกู๊ดบอยอยู่ตัวเดียว
ผมยืนนิ่งมากครับตอนนี้
อืมคุณนิ่งมากไม่ขยับเลยอะ เดี๋ยวเรา
มา มาอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มเกมนะ
เออหนึ่งเท่าส่วนสกอร์นี่ผมเล่นกับกู๊ดบอยมาก่อนแล้วกู๊ดบอยชนะนะครับสองหนึ่ง
ไม่คือจะเรียกไงดีเราเริ่มนับตั้งแต่ตอนถ่ายเลย
อ่าอ่า
อัพใหม่ก็ได้กลายเป็นสองหนึ่ง
นับตอนถ่ายเหรอหนึ่งเท่าเฮ้ยผมสองดิผมสองอะ
กลายเป็นเท่า ปืน
แหม่
ทำไมทำไมปิงมันเจ็ดร้อยแปดร้อยแล้ว
กลศาสตร์แม่งเย้ เย้
ครับ
มันดูเลือดกันยังไง
เอ๊ะ
คัตเตอร์มัน
โอ้ยเอาเฮ้ยตายเอาชิบหาย
เอาใช่ไหม
เอาไอชิบหายแล้ว
ตอนนี้ผมยืนนิ่งมากเนี่ยเพราะเกมที่ใช้ความอดทน
นิ่งมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมา
เฮ้ยกู๊ดบอยเจอไม่เอ่ย
ใครเขาเคาะประตูเมื่อกี้ตกใจเลย เอาเกมบั๊ก
นี่นี่ใช่ห้องเดียวกันปะ
เมะเตรียมวิ่งครับเมะเตรียมวิ่งครับ เตรียมวิ่งและเตรียมชนะเลยครับ
ต้องวิ่งเนี่ย
ต้องวิ่งครับสิบวิสุดท้ายต้องวิ่งครับแต่ต้องวิ่งออกนอกห้องนะครับ
<laughs>
ต้องวิ่งออกมาเจอ hunter ครับ
โอ้โหอย่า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 
เอ้ยต้องต้องวิ่งเว้ยต้องวิ่งไม่งั้นไม่เป็นกฎ
ต้องต้องวิ่งออกออกออกมาข้างนอกอะ
เอาเอาเมะขยับแล้วเมะขยับแล้วเมะขยับแล้ว
ให้เจอ hunter
เตรียมครับเมะครับ
อุ้ยเหี้ยมันขาแม่งพักออกมาข้างนอก
กาบัก หกสิบห้า สี่สามสองหนึ่งวิ่ง
วิ่งแล้วโว้ยวิ่งแล้ว วิ่งแล้วเอาวิ่งไม่ได้เฮียวัด
วิ่ง
วิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้
เฮียวัดวิ่งไม่ได้ โอ้ยวิ่งไม่ได้วะ แค่ชนะเลย
ชนะเลย
กูวิ่งไม่ได้กูขอโทษ
วิ่งอยู่
อ้าวเดี๋ยว
สาม
เป็นเป็นเป็นไรเป็นไรบอกมาเลย
ผมเฉลยผมเป็นตู้อ่ะผมเป็นตู้
มี
เป็นตู้
ตู้สีเขียวอ่ะ
ขำ อ้าว
อ้าว
เออ
อ๋อเกมโหมดเดินเนี่ยครับ
ไม่มีเกมให้เลือก
ฮะ
ต้องเลือกอะต้อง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 เปิดเซิร์ฟใหม่เดี๋ยวก่อน
มาปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
อ่าอ่างั้น ไม่ไม่ปิดคลิปพอสไว้ก่อน
เพิ่งออกเพิ่งออก
เอาละครับ กลับมาต่อกันนะครับ กับ Prop Hunt นะครับ ปะทะกับ
ครับ
Xtreme Yesterday นะครับ Infinite Laugh Channel ของเรา เอาละครับผม เมะอยู่ทีมไหนวะ
ผมอยู่ป๊อป
โอเคงั้นผมอยู่ Prop
โอเค
โอเค เอา
ผมอยู่ฮันนะตอนนี้เอ
เฮ้ย
เอจีเขายังไม่เข้านะครับ
เดี๋ยวกำลังโหลดกำลังโหลดมาแป๊บนึงครับ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมไม่อยู่ทีมกู๊ดบอยวะ
ฮะ
ผมคุณน่ะอยู่ทีมผม
เอาเหี้ย
อ้าวเหรอ ทำไมผมวิ่งไม่ได้อะ มันเป็น มันเป็นแบบ first person ด้วยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะผมอยู่ทีมกู๊ดบอย
เฮ้ย
ชิบหาย
ชิปแล้ว
ชิปแล้วไง
อ้าวแล้ว <laughs> มันจะกลายเป็นไง มันจะกลายเป็นยังไง
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย กู๊ดบอยเห็นผมปะ
ไม่เห็น
อ้าว ชิบหายแล้วไง
มึงยังไม่สปอนเลยครับ
อ้าว ยังไม่สปอนเหรอ แล้วทำไมมันอยู่กับที่วะ
เออ มันรอ spectate แน่เลยคุณบอยหาผมดิ ไอ้เหี้ย ชิชะเฮ้ย
จะนะ
ผมวิ่งแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมจอยเข้าไปใหม่ อ้าว กลับมานะครับ เมย์เขาเลิกแล้วครับ ฉะนั้นผมต้องโดนลุมครับ ชิบหาย
ก็
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมเลิกด้วยกลายเป็นว่าคุณตัวตัว
อ้าว มา
อืมเราอยากรู้จัก
โอเคครับเหลือกันแค่ตัวตัวนะครับ
อ่าครับ เอาแต้มเดียว
โอ้
เอาแต้มเดียว เอาแต้มเดียว ผมเป็นฮัน แต้มเดียว
โอ้โหแต่ทานนี่ลำบากอะ
ลำบากแล้ว
ลำบากกว่าถ้าถ้าเป็นถ้าฟลอปมันแบบ
เอาสองแต้มสองแต้มสองแต้ม
prop
จะได้สลับกัน
คุณต้องกู้คุณต้องกู้เอกราชเอ็กตีไม่ได้ดีนะ
เอาส สมันต้องสามดิมันต้องสามดิ
เราต้องสาม
ยังไงซะผมก็ได้เป็น prop แค่ตาเดียว เอาแมตช์เดียวแหละ แมตช์เดียวแหละ ชี้ไปเลย
ชี้ชะตาขาดครับใครชนะ
มา
ชิชะตาขาด
มาดูกัน
ไม่ ไม่ขาดครับ
ชี้ชะตาขาด ชี้ไม่ขาดนะฮะ
เอาแล้วไง
ไอ้นั่นขาดต่างหากไอ้ไม่ใช่แล้ว
เอ้ยอะไรวะ no smoking
ข้อดีของป๊อปคือ มองทะลุกำแพงได้นะครับ
เออเดี๋ยวผมต้องมาโหลด Grand Theft Auto ต่อพวกคุณก็จัดกันไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวตัวตัวนะเดี๋ยวบทสรุปยังไงเดี๋ยวอัพอัพคลิปด้วยนะเดี๋ยวมาครับ
อ่าอ่า อ่าอ่า
โอ้ยคงผมทะลุกำแพงได้วะครับ
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
<laughs>
ทำไม
ไม่โคตรเนียนอ่ะ <laughs> กูเป็นแบงค์พันวะ
ฮะ อะไรนะ
กูเป็นแบงค์พัน
แบงค์พันเหรอ
เออ
แบงค์พันเหรอ แบงค์พันเหรอ ไหนวะ ไม่ได้ว่างมาหาทั้งวันนะเว้ย
มันเล็กไงมันเล็ก
เล็กอะ
มันเล็กจริง
ฮะ เตรียมใบเลยมึง
ยังยังยังอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
ยัง รีบมากว่ะ อยู่ในตึกป่ะ
เออ
บอกมาก่อน
อยู่ในตึกอยู่ในตึก
ในตึกด้วย โอ้โห ไปหาข้างนอก อยู่ชั้นไหน ชั้นบนป่ะ
ยังยังยัง สองนาทีครึ่งคือสองนาทีครึ่ง
โอ้โหใหญ่ว่ะ สองนาทีครึ่ง เฮ้ยทำไมมันเละๆวะ
อ่ะมาแล้วไม่ได้อยู่ชั้นสอง
อยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้นแรกไง
ชั้นแรก
คงจะไปอยู่ชั้นสามมั้ง
อยู่ในตึกใช่ป่ะ
อ่าอยู่ใน
ในตึกใช่ป่ะ เอามา
ผมเป็นแบงค์พันครับ
เดี๋ยวก็รู้ แบงค์พัน คืออะไรวะ เอาเต็ด ชิบหาย ชิบหายเต็ด เอาออกมาละ
ตอนนี้นะครับน่าตื่นเต้นมาก
ผมอยู่ใกล้คุณหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ใกล้เลยครับมองไม่เห็นเลยครับ
โอ้โห จะเจอไหมเนี่ย
แมงมุม เขามาแล้วครับเขาเดินวนแล้วครับ
เอาแล้วไงเอาแล้วไงนาทีครึ่งไง
เขาเดินมาใกล้ๆครับ เขาอด
ใบอีกดีเร็ว
เขาหลุดจอแล้วครับ
ฮะ
อ่าผมอยู่ตรงห้องที่คุณกำลังเดินผ่านไปเมื่อกี้
ห้องนี้เหรอ
เข้ามาไขคดีเอง นี่ใบสุดชีวิตแล้วเนี่ยบอกบอกว่า
อยู่ห้องเดียวผมปะเนี่ย
ไม่
แปลว่าผ่านมาแล้วก็คือห้องนี้ อยู่ไหน
<laughs>
ไหนวะ
ออกไปต้องตายเนี่ยเลยกู กูเลยกูมีเลือดแค่สี่แม่งแบงค์พันแม่งแบงค์เล็กชิบหาย
มีเลือดแค่สี่แบงค์พัน เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้แหละ รอยิงอย่างเดียว
แม่งเอ้ยถือช็อตกันซะด้วย
เตรียมตัวตาย
กูโดนแค่สะเก็ดระเบิดกูก็ตายห่าอะไรไอ้เหี้ย แล้วอันนี้แม่งเดือกไม่มีของใหญ่ให้สิงด้วย กูต้องเป็นพันธบัตรอยู่ใบเดียว
พัน
นะมึง อยู่ตั้งนานแล้วมึงไม่ยอมเปิดไอ้ห่า ตีไปแล้ว ตีไปแล้ว
เฮ้ย
แบงค์พันแบงค์พัน
ไหนว่าแบงค์พัน
แบงค์พันแบงค์พันแบงค์พันแบงค์เปลี่ยน
แบงค์พัน แบงค์พันพี่ไง โอ้ แพ้ว่ะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ